สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้อง Channel นะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะ ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ ก็จะมีปัญหาในเรื่องการซักผ้านะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเอ่อ Wash Express นะครับ ซักอบ ซักอบไม่มีรีดนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ทำไมนานจังวะ ตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> ก็จะเป็นขั้นตอนการใช้เบื้องต้นนะครับผม คร่าวๆ เผื่อเพื่อนๆมาเปิดดูจะได้ไม่เขินอายเวลาแบบ เอ้ย ลองไปซักซักอบนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าหน้าหนาวนะฮะ เตรียมหน้าหนาว เอาเสื้อกันหนาวมาซักนะฮะ วันนี้แดดไม่มีนะครับ พายุลูกสุดท้ายนะครับผม ยังไงก็ทนอีกนิดนึงนะครับผม พายุจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ไป ไปซักผ้ากันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีเหรียญก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่าเขามีตู้แลกเหรียญให้ เราแค่เตรียมแบงก์ก็พอนะฮะ นี่ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อยนะครับผม นี่ใส่ในช่องนี้ ทันสมัยมาก เหมือนญี่ปุ่นเลย ดูดเงินกูไปแล้ว เอาตังค์มาให้กูด้วย นั่นแหละครับผม สิบเหรียญนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับผม ไป ไปต่อ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะครับ ขนาด สิบสี่ กิโล ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผม นี่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ผงซักฟอก ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้เอามาก็ทางร้านเขาก็มีมาให้ ให้หยอด หยอดได้ สิบบาท รับเฉพาะเหรียญนะครับผม อัตราค่าบริการนะครับ ตามนี้เลย มา มาดูวิธีกัน อย่างแรกเราก็ต้องเปิดฝาก่อน ใส่น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม โอเคเขาจะมีขีดบอกนะครับผม แต่ว่าเรากะเอาก็ได้ตามปริมาณผ้าของเรา ผมว่าใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง เยอะไปเปล่าวะ อาจจะเยอะไป <laughs> แค่นี้พอแล้ว นะฮะ เรียบร้อย ปิดฝา ขั้นที่สอง เปิด อันนี้ใช้จำนวน หกสิบบาทนะครับเปิดตู้เสร็จแล้วก็ใส่เลย โอเคครับผม เมื่อใส่ผ้าเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีระดับบอกว่าห้ามเกินนี้นะ ของผมก็เกินนิดหน่อยนะ <laughs> มาหกสิบบาทครับผม ค่อยๆหยอด หยอดช้าๆนะครับ เกือบหยอดเกิน หยอดเสร็จแล้วนะฮะ จะเลือกความร้อนได้ ถ้าความร้อนเนี่ยก็จะแพงขึ้น น้ำอุ่น อันนี้ใช้น้ำปกตินะครับผม ก็คือน้ำเย็นปกติ แล้วพร้อมปิดเรียบร้อยก็ใส่ ผงซักฟอกเรียบร้อย กดสตาร์ท โอเค รอเครื่องทำงาน แล้วก็ควรจะวางตะกร้าไว้ใกล้ๆนะครับ เผื่อว่าถ้าเครื่องเราเต็มเขาจะได้ เอาผ้าออกให้เราเวลาเราไม่อยู่อะไรเงี้ยฮะ โอเค ยี่สิบห้านาทีนะครับผม ไป เขามีที่นั่งให้นะครับ ที่นั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น เครื่องอบผ้านะครับ เครื่องอบผ้าเนี่ย บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้ โอเค ข้อดีอย่างของสาขานี้นะครับ สาขาหลังเซ็นทรัลนะฮะ เซ็นทรัลโคราช ก็จะกว้างหน่อย มีที่จอดรถให้สบายหน่อยครับผม วันนี้คนน้อยมาช่วงเช้านะครับ คนน้อย คนไม่เยอะมาก แต่ถ้ามาช่วง สายๆบ่ายๆอย่างเงี้ย คนเยอะ อันนั้นแบบต้องรอคิวอ่ะ แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับ หรือไม่ก็ดึกไปเลยอ่ะ ประมาณ สี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปนั่งรอก่อนนะครับ ไป ได้แล้ว แล้วก็ซักเสร็จแล้วนะครับผม เรียบร้อย ไป เก็บผ้า นี่นะฮะ ช่วง โอเค หลังจากนี้เราก็จะเอาไปอบกันนะครับ ชวบ ตู้นี้แล้วกัน ตู้นี้แล้วกัน มันจะมีสองตู้บน ตู้บนกับตู้ล่างนะครับ ตู้บนกับตู้ล่าง มันจะมีลูกศรบอก อันนี้ตู้บน เราต้องหยอดตู้นี้นะครับ ใช้ตังค์สี่สิบบาท เปิดเลย เหมือนเดิม ยัด ยัดแบบ โอเค ยัดเสร็จปิดตู้นะฮะ ปิดให้ดังกรึบ อ่า หยอด สี่สิบบาท สี่สิบบาท เหมือนเดิม หยอดช้าๆ อันนี้เลือกอุณหภูมินะ อุณหภูมิแบบสูงสุดนะครับผม ร้อยหนึ่งพอดีเป๊ะ แต่หยอดผิดตู้นะ ถ้าเกิดตู้ว่างต้องไม่งั้นต้องย้ายนะครับผม อ่า หยอดเรียบร้อย กดสตาร์ท แล้วไปนั่งรอนะฮะ ที่เดิม ยี่สิบห้า นาที ไป ไป นั่งรอ เรียบร้อยครับผม หอมฉุย หอมฉุยแน่นอน นะฮะ ไป เราไปเอาผ้ากันดีกว่า ชบ เรียบร้อย แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมในการซักผ้าแล้วก็อบผ้าพร้อมใส่นะฮะ ข้อดีอย่างของการอบผ้าที่นี่ก็คือ อ่า ไม่ใช่ดิ ข้อดีอย่างของการอบผ้าก็คือสามารถ พับผ้าได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นพวกเสื้อยืดอะไรเงี้ยฮะ กางเกงยีนอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างเรียบนะครับผม ก็ไม่ต้องไปรีดซ้ำนะฮะ ขอให้หน้าหนาวนี้หนาวจริงๆนะครับ ไม่ใช่หนาวหนาวหลอกๆนะฮะ แล้วก็ขอเวลาให้มันหนาวสักสักเดือนหนึ่งก็ยังดีเนาะ จะได้ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ